รอลงแพงบริษัทที่พี่าประสงคจะลงสถานีคองหลวงแพงตรวจสสิ่งของสัระของข่านำลงจากขบรถที่ถูกต้องวทับท่วนะครับขกวบรถคันนี้เป็นขบวนชั้นบนขบนที่3ลเส้นทางรับบ่านบริษทนทางสถานีต้นทางปายาสถานีกรุงเทพบรรถคันนี้เ่อเวลาออกจากสถานีคลองหลวงครับเพื่อออกไปเวลา13นาฬิกา